สวัสดีค่ะ วันนี้พาเที่ยวกรุงโรมอิตาลี ย่าน ออกมานอกชานเมืองมาโดย Metro Line B ถ่ายทำไปก็ต้องดูรอบๆข้างว่าจะมีตำรวจมาหรือเปล่า เพราะว่าถ้าไม่ใส่หน้ากากนะคะ เจอปรับ สี่ร้อย ยูโรค่ะพี่น้อง นี่ก็ มาแวะทำธุระแถวนี้ก็เลยมาถ่ายคลิปนี้ซะเลยให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ใครจะเชื่อว่ากรุงโรมอิตาลีนี่มี พีระมิดอยู่ด้วยนะ ดั้งเดิมนี่ขนมาจากทาขนมาจากอียิปต์เลยนะ เอ่อขึ้นมาทางเรือสมัยก่อน เดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดู ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะ มาทีแรกๆยังแปลกใจเลยแทงแทงแทงโฟกัสโฟกัสโฟกัส นี่ค่ะพีระมิด ที่ประเทศอิตาลีกรุงโรมของแท้จาก อียิปต์ แดดมาแล้วค่อยเห็นความขาว ตัวพีระมิดเนี่ยจริงๆทาง อียิปต์เขาก็ขอคืนนะ เมื่อประเทศเขามีศักยภาพในการที่จะขอคืน ก็พยายามอย่างมากในการที่จะขนย้ายกลับ แต่จริงๆด้วยด้วยความที่หินแต่ละก้อนเนี่ย ใหญ่แล้วก็มีความ หนักความกงความกว้างอะไรเงี้ยก็ไม่สามารถที่จะขนกลับไป คืนประเทศอียิปต์ได้นะคะ ก็เลยตั้งอยู่ตรงนี้นี่แหละ อิตาลีขนสมบัติของ อียิปต์มาเยอะเหมือนกันนะ กลางกลางเมืองนี่จะมีพวกไอ้หอคอย อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยววันหลังจะพาไปดู สถานที่ตั้งนี่ก็ ออกมานอกชานเมืองสมัยก่อนก็ไม่รู้ขนมากันยังไงอะนะ แต่ว่าก็คงไม่มีเสา ไฟแล้วก็คงไม่มีไอ้เสาจราจร อันนี้ก็จะเป็นคูเมืองสมัยก่อน อันนี้บรรยากาศรอบๆไอ้พิราบิเดนะคะ ย่านนี้เขาจะเรียกย่านพิราบิเด ร้านตรงนี้เป็นร้านกาแฟที่ปกติอ่ะคนจะมาไปทานเยอะแต่ช่วงเนี้ย กาแฟเขาไม่ให้นั่งดื่มในร้าน ให้ยืนกินเพราะฉะนั้นพรรคพวกก็เลยปิดกันหมด สถาปัตย์ตรงนี้ก็เป็นศูนย์ ป้ายรถเมล์ หลายๆสาย และจริงๆโรมเนี่ยก็จะมีมุมอาร์ตของเขาอ่าค่อนข้างเยอะนะ ตรงนี้มุมอาร์ตค่อนข้างหลอนนิดนึง จะทำเป็นเหมือนแบบว่าเป็นแท่นประหารนะ นักโทษโดนยิงเป้า อย่างที่เกริ่นไว้ก็คือตรงไอ้ป้ายนี้เป็นป้ายรถไฟใต้ดินนะคะ ชื่อว่าพิรามิเด ตัว เอ็ม มันก็จะแสดงสำหรับย่อมาจากตัวคำว่า metro metro ก็คือรถไฟในเมืองใต้ดินนะคะ อ่า เราก็จะเห็นสถานีรถไฟตรงนี้ แล้วก็พิรามิเดอยู่ตรงนู้นหลังพุ่มไม้ ตัว คูเมืองประตูเมือง ที่จะพาไปให้ดูอีกทีนึงก็จะเป็นย่านช้อปปิ้งของพวกไอ้ แขก ขายของ อ่า ปกติเนี่ยจะมีเยอะมากเลย แต่วันเนี้ยเมื่อคืนน่ะฝนตกเช้านี้มาก็ฝนตกเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะ ไม่ค่อยไอ้มี ร้านค้ามาตั้งมากมายนัก ตอนนี้ก็เนี่ยป้ายรถเมล์เขาจะเป็นประมาณนี้ แล้วก็จะมีเวลาบอกด้วยนะ ว่า ไอ จะอีกกี่มากน้อยจะมาถึงนะคะ ค่อนข้างทันสมัยเหมือนกันระบบที่นี่ ร้านกาแฟ ก็เงียบเหงาเศร้าจิต อืม ไม่ค่อยมีคน นะ อ่า ก็จะมาให้ดูบรรยากาศของ ก็เหมือนแผงเปิดท้ายบ้านเราอะ มี อ่า ขายของตอนนี้ยังไม่ไม่พ้นฤดูหนาว ก็คือยังมีเสื้อ หนาๆถุงเท้าขายหน้ากาก สองยูโร น่ารักน่ารัก อือฮึ อ่า รองเท้าบูท อันนี้คุณภาพของเมืองจีน สิบยูโร นะ ไม่ใช่หนังแท้ เป็นพลาสติกก็พอใส่ได้ อ่า อันนี้คือปกติมาคุยที่นี่ประจำค่ะ เสื้อผ้ามือสอง ลงเกลือยังต้องแพ้เลย มี หมวกน่ารักมากเลย อืม สองบาท อืม อ๋อ กางเกงเหลือง อืม ตาดีได้ตาร้ายเสียนะแถวเนี้ย เสื้อดีๆมีมาขายเยอะ สองยูโร สีนี้ก็สีน้ำตาล เอ๊ะ สวยนะเนี่ย สีน้ำตาล แต่ตัวใหญ่ไปหน่อย นี่อะไรเนี่ย ลายดอกเข้าทาง ชุดชั้นในยังมีขายเลย แต่ของที่นี่ก่อนจะเอามาขายคือเขาต้องซักก่อน อันนี้เสื้อคลุม เสื้อคลุมก็ได้อยู่นะ บางทีนะ เสื้อยืดหรือว่าบางทีชุดที่ยังไม่ได้ใช้เลยเนี่ย เขาก็จะเอามาเลขาย ก็อย่างที่บอกแล้วแต่ต้องแวะบ่อยๆ อันนี้ยังไม่ได้ใช้เลยมีตรา อือฮะ ขายห้าบาท ตรงนี้น่าจะเป็นเสื้อที่มียี่ห้อหน่อยหนึ่ง อื มีเยอะเห็นไหมคะ ตรงนี้ที่หายไปแต่ก่อนก็ต้องมีนั่นแหละ แต่ก็ไม่อย่างที่บอกฝนตกแต่เช้า อืม มีไม่ค่อยเยอะ นี่ถือว่าน้อย ก็วันนี้ก็ พามาท่องเที่ยว ไอ ตลาดข้างทางของ ย่านพิราบิเด อ่ามีสองบาท เสื้อสเวตเตอร์น่ารักเชียวตัวนี้ อ่า มีลายลูกไม้ นิดนิดสเวตเตอร์วุ้งวิง โหนี่เข้าทางเราเลยนะเนี่ย อืม เดี๋ยวต้องขอไปทำอาชีพดั้งเดิมหน่อยนะคะ คือคุยคุยค่ะ อ่า นู่นมีอีกแผงหนึ่งใกล้ๆ อืม อืม จบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ